เขาเข้ากับใส่เวทีไปก่อน ใครมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ ก็มีซีรี <laughs> เข้าใจดี เมื่อแรกเอาจัก ทุ่มครึ่งเนาะพักเมื่อยกินเข่าวดีๆก่อน ทุ่มครึ่ง ไม่เกิน สามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละว่าเกินนี่แหละถ้ามันแบบ อ่า ค่อยๆไปดีกว่าแบบลงทีเดียวบึ้มเลยแล้ว มันไม่จำค่อยๆไปทีละเคิงแล้ว เดี๋ยวสิแบ่งแบ่งกลุ่มกัน ต้องเต้นให้ได้สุคนบัดนี้แถวหน้าไปแถวหลังแถวหลังไปแถวหน้า แถวหน้าผู้ใดเต้นบ่ได้กับถึงทำโทษเบิดกลุ่มเดี๋ยวจะแบ่งเวรแบ่งแบ่งกลุ่มกันต้องเต้นให้ได้เพราะแมนเก่งแต่เจ้าของเอามูเก่งไปนั่เอาน้องเอาพี่เก่งไปด้วย เก่งไปพร้อมๆกันแล้วมันสิเป็นตะเบิงเพราะแมนโอ้กูเก่งผู้เดียวโอ้ยกูเต้นบ่เถอะผู้เดียวบ่ได้ผู้บ่เก่งก็ต้องสปีดเจ้าของให้มันเก่ง เบิ่งพี่เขาเขาก็เฮ็ดได้เขาเขาหลอกเจ้าของกับย่องสิมันเป็นตะเบิงว่าสั่น ก็มันกินปุ๋ยยูเรียมาเต้น พี่กระสือดง เนาะ พี่เจนมีอะไรสงสัยไหมเจนพี่เจนครับเตง อ่า อ่า โอเคครับ อันนั้นอันนั้นพี่เจนถ้าเขาไปในกลุ่มอีกรอบหนึ่งเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขยายอีกบางทีลืม โอเคครับ แล้วก็ของเฮ้าเป็นถังสีน้ำเงินเดินมีน้ำแข็งอยู่หัน น้ำแข็งน้ำแข็งถังสีน้ำเงินของวงสองแล้วก็เป็นน้ำอยู่ฝั่งนี้เป็นก๊อกน้ำ ใครมีกระติกหรือมี อันนี้ยังเอามากรอกกินได้เลยน้ำกันได้เลย เนาะเอาเป็นว่าก็ซ้อมสี่โมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันหรือเมื่อใด หยุดเมื่อใดนั่นกะ จังว่ากันอีกทีหนึ่ง วันที่สิบ ลืม วันที่แปดมีงาน ไม่ไม่แน่ใจว่าเราเกี่ยวกันหรือเปล่าแต่วันที่สิบปฐมนิปฐมนิเทศทั้งวงหนึ่งวงสองบอสโจ ผู้บริหารผู้ใหญ่ทุกคน ห้ามขาดห้ามล่าห้ามไปใส่แดนเซอร์ทุกคนนะ นิวเจนหรือหมอลำทุกคนทุกๆคนเลย บ่ให้ขาดบ่ให้ล่าวันที่สิบ อ่า มัน มันสิ มันสิคบกันจริงๆมือไหนเหรอบ่เกินสิบหรอกเนาะแม่นบ่ เพราะว่า เดี๋ยวครูชาติก็จะเข้า แล้วก็จะมีครูอีก คนหนึ่งก็จะเข้ามาประมาณวันที่ สิบนี่แหละ อืม เดี๋ยวจะมาลง มาลงโชว์ใหญ่โชว์ร่วม ประมาณนั้น อ่ะสคริปต์ช่วงนี้เขากะลงลูกวงไปก่อน สคริปต์เคาะหมดที่เรียบร้อย
เพลงอะไรซ้อมเพลงอะไรอย่า อย่า จะทักไปบอกครูนะ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนึงแล้วคลิปถ่ายได้แต่เวลาซ้อม ไม่ให้หลุดเพลงไม่ให้หลุด อันนี้นะอาจจะมีท่าเต้นบ้างอ่า สองนับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองอันนี้ได้ ได้อยู่สองสามแปดสี่แปดห้าแปดนี่ได้ตัวแมนว่า ตั้งแต่จนจนจบลงแปดนาทีห้านาทีไม่เอาห้ามห้ามหลุดห้ามแบบนั้นเลย ลงไปเลยคลิปเลี้ยวหรือคลิปอันเนี้ยแบบอุ้ยซ้อมเนี่ยให้เขาเห็นเนี่ยเราเรามีการเคลื่อนไหวห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเนี่ย นับเต้นกันลงไปเลยลงไปเลยว่าห่ามคลิปเลี้ยวคลิปย้ำนี่ลงไปเลยแฮชแท็กน้ำสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพราะว่าคันมันไม่มีการเคลื่อนไหวนี่นู่นนี่นั่นแล้วก็ดึงเพื่อนมาอีกยังรับผู้ชายอีกอยู่นะผู้ยิ่งอาจจะเต็มแล้วล่ะแต่ว่าของพี่เจนเนี่ยมาเรื่อยๆได้อยู่ กลุ่มนั้นหกคนอะไรนะแต่ขอผู้ชายมาอีกสักสักสิบอยากได้ผู้ชายอีก ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจซ้อม
ขอบคุณครับ
นะครับ เจอกันอีกที ทุ่มครึ่ง
ตอนนี้เท่าไหร่
ทุ่มครึ่งไปทุ่มครึ่ง
ตอนนี้เจ็ดโมงเหรอ
ชุดนี้แหละว่าต้องอาบดอกเหม็นๆเอาโลด เออกินข้าวกินยังให้เรียบร้อย เรามีอาหารอยู่เนาะ อ่ากับข้าวมี อ่าโอเคไม่มีอะไรแล้วครับ อ่ะถ้าเมื่อใดแบบเสร็จเด็กเดี๋ยวมีข้าวต้มเดี๋ยวมียังไห่บ่เป็นบ่ต้องห่วง เนาะ
ผมใส่รองเท้าแตะ
มีอะไรสงสัยไหมลูก อีโนนี่เต้นได้อยู่แต่ว่าคอยเก็บลายเก็บลายตัวเองเด้อสาวคนงามนี่โบลักสีแดงนี่โบลักสีดักสีขาวนี่
บลักสีขาว
สวย อ่าไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันทุ่มหนึ่งครับทุ่มครึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับใครที่ยังไม่เขียนใบสมัครมาเขียนใบสมัครนะครับเต็ม
หญิง หญิงไปไลฟ์สดบ้านนอกบ่ บ้านฮักแดน ทยอย ไม่เห็นเลย
เหรอ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหรอ เฮ้ยเป็นแถวนึงเป็น
อุ๊ย เป็นไงบ้าง เป๊ะแม่นบ่
เสร็จชะนี่สิ่งเขาเป๊ะอยู่แล้วจ้า
เขาเป๊ะอยู่แล้วแม่นบ่เออ
เนาะ อือแล้วเร็วอือ
เธอเต้นเต็มเต็ม เต้นก็เต็มตัวก็เต็ม ล้อเล่น
ข้าในบ้านคนละนอก
<laughs> หยอกซื่อๆดอก อืม
ฝากช่องเลยมั้นี่
ช่องมีช่องแล้วติ
บอสเขาจะเฮ็ดน้ำกัน
บ่
กับนิวเยียสี่คน
ช่องหยัง สามสาวดาวผีสิง สามสาม
สี่สาว
สี่กับไผ
นั้นนิวเยีย
นิวเยียร์
ฝากไว้ด้วยนะ
ได้ครับ
สี่สาวบ้านผีสิง
สาม
ตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ
เต้นได้บอคุณครูคนสวย
เต้นได้เยอะค่ะ เพราะว่ายังท่าเบเบอยู่ เพราะว่าถ้ายากกว่านี้ก็
เบเบ แต่แต่พี่พี่ยืนอยู่ใส่
ฮะ
ก็บ่เห็นยืนอยู่ใส่
แถวสอง
อยู่แถวสองเออขยับขึ้นมาแล้วตัวนี้ เปิดกระปุกน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
อยากอยู่หน้ากอง อยากอยู่หน้ากองเท่านั้น
อยากอยู่หน้ากอง
หน้าจอ
นัดอีกทีก็คือทุ่มครึ่งนะครับผม
หน้าจอ
เหลือนาทีหนึ่งนะครับ
ไปแล้วแบบเอ้า
มามามา
บอให้เราลองมันคงเป็นกรรมของปีก่อนลองได้บอ
โอ้ยกับสีแตงเสมือปานนั้นมันก็เมื่อยแล้วจ้า
วันนี้